สวัสดีจ้า วันนี้เป็นวันศุกร์ สุดสัปดาห์ แล้วก็มาเอาอาหารให้ม้าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาเร็วหน่อยค่ะ ร้อน ตอนนี้ก็รอกินเต็มเลย <laughs> แม่ลูกอ่อนทั้งนั้นเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึง รอแป๊บนึง Moment, Moment, warte, ja. Ein Moment, warte. ก็แอปเปิลมาเหมือนเดิม เนี่ย แอปเปิลเหมือนเดิมนะคะ รอแป๊บนึง ตั้ง เดี๋ยวตั้ง เดี๋ยวก่อนนะ Kaya. Komm mal her. Hier bin. Hier. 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 Gib mir. Warte. อันนี้ตัวนี้ตัวม้าของเรา กินขนมปังอ่อนๆนะ Lecker. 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 บัณฑิต บัณฑิต hier. บัณฑิต hier, komm. บัณฑิต hier. บัณฑิต hier, komm. บัณฑิต komm. Warte. Can I like it? Ah, give me ลูก อ่ะ บัณฑิต hier. Lecker, lecker. บัณฑิต บัณฑิต hier. บัณฑิตเข้ามา บัณฑิต hier. มานี่เร็ว เข้าไปมานี่ บัณฑิต บัณฑิต hier. เข้าไป บัณฑิต hier. อันนี้แม่เขา แม่ลูกอ่อน โอ้ แมลงวันเยอะ ก็ อันนี้หมาของเรา อันนี้ม้าของเรา อ่ะ Lecker Lecker hier.
เนี่ย บัดดิด บัดดิด บัดดิดที่ครับ บัดดิดเข้ามาครับ เข้ามาบัดดิดครับ Du da unten essen นะ บัดดิด บัดดิดเข้ามา Give me. Give me here. Give me. ไปนั่นไปนั่น Come here. Gleich hier. Ja, du nicht mehr. Du nicht mehr. คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ